โอเคนะครับ สวัสดีครับ มาเจอผมอีกแล้วนะครับ กับเพื่อนผมนะครับ คุณฟองนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่Abandoned Mine นะครับ ตอนนี้อาจจะไม่ถ่ายนานนะ ถ่ายแป๊บเดียวนะครับ
เมื่อกี้มึงขุดเมื่อกี้มึงขุดอะไรอยู่วะ
เอ่อ iron นะครับ ผมถ่ายแป๊บเดียวนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมก็ตัดต่อวิดีโอนะ มันตัดต่อนานนะครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่า
ผมเปลี่ยน
เฮ้ยอย่าเพิ่งทำอะไรนะอย่าเพิ่งทำอะไรนะ
เอ้ย spawner ซอมบี้แป๊บนึงไปฆ่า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 บวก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  ปักไฟดิโหห่วงห่วงของในกล่องเหรอไอของในกล่องเหรอ มีอะไรบ้างอ่ะมีของเกลือ มอสซี่ ผมทำโรงงานซอมบี้เป็นนะครับ เออเอาของที่ไม่ต้องการยัดไว้ในนี้ก่อน เออของที่ผมไม่ได้ต้องการยัดไว้เพชรผมไม่ยัด โอเคขุดมอสซี่ขุดมอสซี่ อ๋อขุด iron ขุดไปเลย คลิปนี้นะครับอาจจะลงก่อนตอนที่สามตอนที่สี่นะผมถ่ายไว้นะครับแต่ยังตัดต่อไม่เสร็จนะครับ โอเค เอามอสซี่ไปผมให้คุณให้หมดเอาไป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  เอาไปผมให้ให้ เอาหล่นมอสซี่หล่นแป๊บนึง เฮ้ย ข้างล่างนี่เป็น Abandoned Mine สำรวจครับ เผื่อเจอเพชรโอ้ยใหญ่มากเลยที่นี่ เอ้ย อ่ะ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ที่ผมหายไปนานนะผมไปอ่านหนังสือสอบนะครับ โอเคผมก็บอกไว้ในคลิปก่อนแล้วแหละ เฮ้ยเฮ้ยไดมอนด์ สู้กูสู้กูสู้กูสู้ กูสู้ไม่ค่อยไม่ค่อย อย่ามาอย่ามา เฮ้ยอะ ของกู ผมสู้เพื่อไดมอนด์ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยไดมอนด์อย่างเยอะอะไอ้ฟอง จากสามเป็นสิบสองอะ สุดยอดอะ เฮ้อฮ่าฮ่าข้าได้ diamond ของข้าแล้ว ว้าว โอ้โห ฟองฟอง ฟอง ไอ้ฟอง
เฮ้ยอะไร
มาดูนี่ดิ โหเห็นแล้วแบบ สุดยอดอะมาดูดิ
เจออะไรไดมอนด์เหรอ
spawn เนี่ยโอ้ไม่ใช่มาดูดิ
อยู่ไหนกูหาไม่เจอ
โคตร Amazing อ่ะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวเดินไปหานี่นี่นี่มานี่มานี่มานี่แล้วค่อยขุด iron มานี่มานี่
เออ
กด shift ไว้ด้วยนะเว้ย
เฮ้ยโห โอเค หักแม่งเลยเนี่ย
โอ้โหดู spawn ดิมาดู spawn ดิ ปล่อย shift ที่คือมึงตายนะครับ ผมได้ diamond เมื่อกี้ มา เก้าเม็ดโอ้โห สุดยอดเลยที่นี่
ก็ดีเหมือนกัน
ก็ดีครับ ผม อยากได้ diamond นะครับผมแบ่งนะครับ เฮ้ย เป็นไรวะ เป็นไร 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 อืม
ข้างล่างมีต่อ
ฮะ มีกล่อง มีของเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีลงมาดิเนี่ย
อะไร อะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวพูดเอง
ลงไปด้วยความสูงความมึงวะอ๋อ เฮ้ยนี่มัน
อ๋อนี่ทางลง
cave spider ระวัง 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 cave spider เฮ้ย cave spider มีสองที่ เฮ้ย ระวัง ระวัง เอ้ย เอ้ยเอ้ย spider bug เฮ้ย อย่าตบ อย่าตบ ช่วยด้วย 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 ผมติดยาแมงมุม
ตายแล้ว โหเจอ
ทำเรื่องนะผม โอ้ย
โหตีอย่างแรงเลย
ทำลาย spawn ทิ้งได้เปล่า ทำลายทิ้งเลยนะ
เออแล้วก็
เดี๋ยวตาย เดี๋ยวคุณตาย คุณกับผมเนี่ยจะตาย
เฮ้ย
ถ้ามีไอ้ฟองอ้วนมาด้วยนะ ผมไอ้ฟองอ้วนมันเหยื่อล่อคนเดียว
ตาย เฮ้ยต้องใช้ไม้นะว่าว่าตอนนี้
เฮ้ย โอ้ย โคตร Amazing อ่ะ
เดี๋ยวกูทำไอ้นี่นะเว้ยกล่องเก็บของนะเว้ย
เฮ้ย เดี๋ยวเราเดินหาเดี๋ยวก็เจอ
จริงดิ
เออ ใน Abandoned Mine มีกล่อง มาจากไหนวะ
เฮ้ยเดี๋ยวหลงทางด้วย
มึงไปหาทางกลับเลย เฮ้ย กูเจอห้องโถงแล้ว
มีกล่อง
เฮ้ย สไป เฮ้ย cave spider มาจากไหนเยอะแยะวะ เฮ้ย มาข้างหลังมึงเต็มเลย มาจากไหนวะ
โหข้างบนนั่นมีอีกแน่เลยกูว่า
มันมี spawn อีก ทำไมไม่เปิดเผย
เอ้ย creeper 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 creeper
กูจัดการ creeper เอง
เอ อ
ไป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 
โอเคเรียบร้อย
เราหาทางปลอดภัยกัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวกูจัดการ cave spider นี่เอง
หาที่หลีกไฟ ตรงนี้ไปไปต่อไม่ได้ ลองขุดไปเรื่อยๆดิเดี๋ยวก็เจอทางไปต่อ
โอ้ยไม่ไหววะ แม่งโหดร้ายชิบหาย
โหโคตรหนักเลยเออ
เปิดโหมดแล้ววะ easy hard หรือ
ทางไม่ลงเลย
X หรืออะไร expert วะ extreme expert
เดี๋ยวมึงดูก่อน
จำทางกลับบ้านได้ไหมจ๊ะ
โหมดเหรอโหมด normal อ่ะ
นี่ไง นี่ไง cave spider มันเกิดจากตรงนี้
เฮ้ยลองตกหุ้มหุ้มหุ้มจะตกมึงจะตกแล้วมึงจะตกแล้ว
นี่นี่กูกด shift
ไปไปตี ไปตีไปตี
ไปตีทิ้งเลยออกมาเดี๋ยวตีให้
กูออกไปตีนะ เฮ้ยระวังระวังระวัง เดี๋ยวกูขึ้นข้างบนเลย นี่จะไปต่อได้แน่
โหดร้าย
ได้จริงๆด้วย
ฮะ
ไปต่อได้
มันโอ้ย Abandoned Mine ที่นี่โคตรใหญ่อะเอาจริงๆ
เออใหญ่
ใหญ่มากอะ
ไม่เป็นทางเลยนะ
เราอย่าเพิ่งกลับบ้านเรามาสำรวจ Abandoned Mine ก่อน ตอนนี้ผมขอถ่ายไปยาวๆเลยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปนั่งตัดต่อตอนหลัง โอเค ทำกล่องคราฟดิมีไม้ไหม ผมมีมาเดี๋ยวผมทำเอง
มีมีฮีโร่มันมาแล้ว ต้องการจะขึ้นจะกลับไปที่เดิม
เอ้ยมาผมทำดาบ diamond คุณเอาไหม
ขึ้น ขึ้นข้างบนกันดิเดี๋ยวขึ้นนี่ตอนนี้หาทางขึ้นก่อน เราลงไปทำไหน
แป๊บนึงผมทำดาบ diamond แล้วผมไม่ไหวละ โอเคไปละ
ทำได้แล้วทางขึ้น
ทิ้งให้บางส่วนปะ ไอ้ทางขึ้นเดี๋ยวให้หาเดี๋ยว เฮ้ยทอง นานๆทีข้าเจอเจ้าที ทองค่ะ เอ้ย เฮ้ยนายกับเราคงยังอย่าเพิ่งหลงทางกันนะ ผมมาขุดเหล็กเฉยๆเฮ้ยผมจำทางเดี๋ยวผมเดินไปหาคุณแป๊บนึงขุดเหล็กอยู่
มึงหายไปไหนแล้วเนี่ย อืมกูขึ้นบนแล้ว
เอาขึ้นบนนะเอาขึ้นก่อนเหรอเออขึ้นไปก่อนก็ได้เดี๋ยวทีพีไปหา
ไปเรื่อยๆเออ กูกลับมาหาของทางนี้ต่อแล้ว
คุณน่าจะเห็นผมนะ เห็นน่าจะเห็นชื่อผมนะ
เออ ก็เนี่ยทางเมื่อกี้ที่กูขุดเจอ
โอ้ยมันมันไปต่อได้อีกเลย
บอกแล้วเยอะเยอะเกิน
เอ้ย creeper โอ้โหโอ้โหโอ้โห cave spider ใช้ดาบ diamond แล้วมา ใช้ดาบ diamond แล้วได้ยินเสียงคุณปัก torch
เฮ้ย ไปดูไปเดินมาทำไมมาทำไมมาทำไม
โอเคดีมากหยิบน้ำให้ผม เฮ้ย มันมาทางไหนวะ cave spider อยากรู้อ่ะ
โหยังใหญ่ใหญ่เวอร์เขาบอก
ใหญ่โคตรอ่ะ กูจริงๆกูไปไม่ทั่ว
เออเออ เออใหญ่มากนะเฮ้ยเราว่ารู้ว่ากลับขึ้นบนกันดีกว่าตอนนี้ของไม่พอแล้ว
เฮ้ย เรายังไม่เจอกล่องสักอันเลย
ไปทำ ไปทำป้ายบอกบอกทางกันดีกว่ากลับขึ้นไปทำป้ายบอกทาง
ไปปะ เฮ้ยอะน้ำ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 
ข้างบนมีของอยู่มีของพอกว่า หาไม้หาอะไรไม่ต้องบอกไอ้ฟ้องนะเว้ย
ไม่บอกไอ้ฟองว่าอะไร
ไม่เลยอ่ะ
รำคาญมัน
เนี่ย เอาไปไปปรับขึ้นก่อนเลย
ผมเล่นซอมบี้คาเฟ่ในโฟนอยู่มึง โอเคแล้วเดี๋ยวให้มึงมาทำไอ้นี่ คุกต่อไป เอ้ย โอเคจบ โอเค ต่อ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 
มาเร็วขึ้นเร็ว
คุณอยู่ไหนอะผมมองหาไม่เจอคุณอะ
ออกมาแล้วเนี่ยขึ้นมา
โอเคเดี๋ยวผม ที พี ไปหาแล้วกัน
อ่า
โอเค
มาทางไหน
เอ้า
จะกลับทางไหนวะเนี่ยคุณลืมกลับแล้ว โอ้ไปได้ต่อเยอะเลย
เออ คุณมาทางไหนวะ ลืม
อ๋อนี่จำได้แล้ว มีของแล้วเนี่ย
เออ
ต้องทางนี้ดิกูจำได้ทางนี้
เฮ้ย ลืมทำป้ายบอกทาง
แล้วก็ตรงไป
ทางนี้อ่ะ ผมจะ ผมเจอแล้วนะ คุณเจอยัง
กลับบ้านนะ
ผมเจอทางกลับแล้วนะ คุณเจอยัง
ก็เลยตามมา
โอเค มาละ เป็นไงครับ สำหรับ แล้วผมจะขึ้นไปสัมภาษณ์ถึงข้างบนนะ ผมทำดาบ diamond เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวใช้ถือดาบ
ไม่เผื่อเลย
iron ก่อนไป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 กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ไม่เผื่อของเลย ไอ้นี่ก็หมั่นไส้แค้นมากเลย
นี่นี่มาทางนี้ ไปไหน
ใช้อะไรตีวะใช้อะไรตีถึงจะแตก
อะไร spawn เหรอเฮ้ย spawn อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตี
เออ
ตอนนี้ปล่อยเป็นความสวยงามต่อไป
อ๋อแค้นมาก
เราตีพอตอนเราไปสำรวจแล้วเราไม่ไหวจริงไงเราค่อยตีนี่มาทางนี้
แค้นมากอ่ะไม่
เดี๋ยวกูเคลียร์แถวนี้ก่อนดีกว่า มึงขึ้นก่อนเลย
โอเคเนี่ย เฮ้ยได้ยินเสียงป่ะ
ผมเพิ่งขึ้นไป
ทำไมเสียงเพลงมันน่าทำไมเสียงเพลงมันน่ากลัวขึ้นเมื่อกี้ได้ยินเสียงฮือ
อ๋อเสียงหลอนนะนะ เสียงที่มันวีดขึ้นไปนั่นคือฮีโร่บายมาหาคุณ
เออ ไม่ใช่เว้ยเสียงดังฮึ่งเลย
โอ้ ทำทางแบบนี้ทำเตี้ยแล้ว คุณจะขึ้นทำไมผมหล่น เอ้อ เฮ้ย เหมือนข้าวเลยเจะแพ็คนี้สวย
เจอ
ไปขึ้นละ
อืม
เ
เลยข้อเสียคือโคตรช้าเลย
ฮ้ย ขึ้นมาได้ก็บุญแล้ว เอาอะไรมาก
นี่ครับอนุสาวรีย์เว้ยเราจะไม่มีวันลืมว่าบ้านเราอยู่ตรงไหน
เฮ้ย ความจริงตอนนี้เป็นตอนที่ห้าเปล่าวะ แต่ผมขอเอามา ออกอากาศก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตอนหลังค่อยไว้ ตอนหลังมัน ปัญญาอ่อนด้วยยาวด้วยครับ โอ้ยหล่อน
ดูภูมิดูภูมิดู
เอ้ย ตอนแรกๆไม่ใช่ตอนหลัง ครับ
เขาบ้านเลยเห็นยังชัดอ่ะ
โอ้ย อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ทางกลับบ้านของผมทุกวัน กลับบ้านทางเซ็นทรัลปิ่น ไอ้นี่มันไปที่ไหนวะ มึงไปมึงลงป้ายไหนนะ รถเมล์อะ
โพลิสา
โอ้ที่สาม อ่า คุณก็สามารถมาเจอผมได้นะครับ เซ็นทรัลปิ่นนะครับทุกวัน แต่ตอนนี้ไม่ไปเรียนดีใจ จะไปเจอที่ฟ้องอะไรที่ไหนไม่รู้ โพธิสารอะไรไม่รู้ ก็สามารถไปเจอได้นะครับ ใครอยากเจอก็ไปเจอมันได้ แต่ผมนี่คงจะไม่ได้เจอหรอก
ไม่ให้
เลิกไวไปไวเก็บไวเยี่ยว
ตอนนี้ เอาของเก็บก่อน
เออ ไอผมไปสร้างบ้านหนีฟ้องไว้ที่หนึ่ง
เอ้ยลืมเก็บลาวามาว่ะ
โอ้ย ที่บ้านผมมีลาวาสองกระป๋องยาวไปละ
เฮ้ยเอามาเอามาเอามาเอา
แป๊บนึงขอเก็บเพชรก่อน
ทำถังขยะ
เออ ลาวาสองแปงเอาไปเดี๋ยว
ทำถังขยะทำถังขยะหรือจะให้ทำถังขยะทำเป็นไม่ใช่หรอ
โอเค มอสซี่
ไม่อยู่ไหน อยู่ไหน
อยู่ในบ้านนะ เดี๋ยวผมเอาลาวาไปให้ครับ
ทำถังขยะ
โอเค มามามาไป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  มีสองแป่งอะจบหมดละ งานนี่คือบ้านของคุณฟองอ้วนนะครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เฮ้ย ไม้คนละสีกันเหรอ นี่มัน โอ๊กนี่วะ บ้านมันค่อนข้างจะอับจน โอเค แค่นี้ก็ช่วยมันได้ละ ให้ไมโอ๊ก ไมโอ๊กนี่น่าจะขุดมาจากเมื่อกี้มั้ง เออใช่ อันนี้ไม้เบิร์ดนะ ไม้เบิร์ดก็จะสวยหน่อยว่า
โอ้ลาวา
โอ้ย โอเคนะสำหรับวันนี้นะครับ ลงAbandoned Mine นะ ขอจบตรงนี้ก่อนนะครับ ขอจบตรงนี้ก่อนนะครับ เมื่อกี้ไมค์มัน ไมค์ปิว <laughs> ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ